มหากุศลจิต8กามาวจรกุศลจิตมหากุศลกามาวจรกุศลจิตหรือมหากุศลจิตเป็นจิตที่ประกอบด้วยเจตนาที่ดีงามจึงเป็นจิตที่ไม่มีโทษและให้ผลเป็นความสุขและยังสามารถให้ผลเกิดขึ้นได้มากกว่าตนคือให้เกิดผลเป็นอเหตุกกุศลวิบากจิต8ดวงและมหาวิบากจิต8ดวงยิ่งกว่านั้นที่ชื่อว่ามหากุศลจิตนั้นเพราะเหตุที่กไก่เป็นเหตุที่เกิดได้กว้างขวางในอารมณ์6คือ เกิดได้ในอารมณ์ที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ทั้งเป็นจิตที่ดีงามที่เกิดขึ้นได้กว้างขวางทั่วไปไม่จำกัดขอบเขตภพภูมิและประเภทแห่งสัตว์และบุคคลกล่าวคือเกิดได้ในภูมิต่างๆตลอด30ภูมิตั้งแต่นิรยภูมิจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิเว้นอสัญญาสัตตภูมิและเกิดได้ในจิตสันดานของสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่อบายสัตว์มนุษย์เทวดารูปภพเว้นอสัญญาสัตตภพและอรูปภพเกิดได้ในบุคคลทั่วไปเว้นแต่ในจิตสันดานของมรรคบุคคลกับพระอรหันต์ทั้งหลายเท่านั้น ขอไข่เป็นจิตเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญทานรักษาศีลและภาวนาเบื้องต้นให้เกิดฌานมรรคผลตลอดจนน้อมเอาอารมณ์พระนิพพานขณะที่มหากุศลจิตเข้าถึงโคตรภูญาณและปัจเจเวคขณญาณอีกด้วยสภาพจิตซึ่งประกอบด้วยเจตนาที่ดีงามอันเป็นกามาวจรกุศลนี้จึงชื่อว่ามหากุศลจิตด้วยเหตุดังกล่าวและมหากุศลจิตนี้จำแนกออกได้เป็น8ประเภทคือ 1. โสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยปัญญา 2. โสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจประกอบด้วยปัญญา 3. โสมนัสสะสหคตังญาณวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยปัญญา 4. โสมนัสสะสหคตังญาณวิปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความดีใจไม่ประกอบด้วยปัญญา 5. อุเบกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยปัญญา 6. อุเบกขาสหคตังญาณสัมปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยประกอบด้วยปัญญา 7. อุเบกขาสหคตังญาณวิปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยปัญญา 8. อุเบกขาสหคตังญาณวิปยุตตังสสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนพร้อมด้วยความเฉยเฉยไม่ประกอบด้วยปัญญา แสดงการจำแนกมหากุศลจิต8ดวง มหากุศลจิต โสมนัส ญาณสัมปยุตอสังขาริก1สสังขาริก1ญาณวิปยุตอสังขาริก1สสังขาริก1เท่ากับ4อุเบกขาญาณสัมปยุตอสังขาริก1สสังขาริก1ญาณวิปยุตอสังขาริก1สสังขาริก1เท่ากับ4รวมกันเท่ากับ8ข้อควรสังเกต มหากุศลจิตที่จำแนกออกไปได้เป็น8ดวงนั้นเพราะอาศัยสภาพธรรม3ประการคือเวทนาญาณและสังขารเป็นตัวการที่ปรุงแต่งจิตให้ผิดแผกแตกต่างกันไปคล้ายกับสภาพของเวทนาทิฏฐิและสังขารที่จำแนกโลภะมูลจิตให้แตกต่างกันไปได้8ดวงฉะนั้น แสดงการจำแนกมหากุศลจิต8โดยธรรม3ประการ 1. มหากุศลจิต8โดยประเภทแห่งเวทนาโสมนัส4อุเบกขา4เท่ากับ8 2. มหากุศลจิต8โดยประเภทแห่งญาณ ญาณสัมปยุต4ญาณวิปยุต4เท่ากับ8 3. มหากุศลจิต8โดยประเภทแห่งสังขารอสังขาริก4สสังขาริก4เท่ากับ8 1. มหากุศลจิต8ดวงนั้นเมื่อกล่าวโดยประเภทแห่งเวทนาแล้วมหากุศลจิตย่อมเกิดพร้อมกับเวทนาได้2เวทนาคือเกิดพร้อมกับโสมนัสเวทนาและเกิดพร้อมกับอุเบกขาเวทนาหมายความว่าจิตที่เป็นไปในการกระทำความดีของสัตว์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นไปพร้อมกับความรู้สึกปีติยินดีมากที่เรียกว่าโสมนัสเวทนาหรือมิฉะนั้นก็เป็นไปพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆที่เรียกว่าอุเบกขาเวทนาจะเป็นไปพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆนั้นย่อมขึ้นอยู่กับศรัทธาของผู้กระทำถ้าผู้กระทำมีศรัทธามากการกระทำความดีนั้นเป็นไปพร้อมด้วยความรู้สึกยินดีมากแต่ผู้กระทำมีศรัทธาน้อยการกระทำความดีนั้นเป็นไปพร้อมด้วยความรู้สึกเฉยๆ 2. มหากุศลจิต8ดวงเมื่อกล่าวโดยประเภทแห่งญาณคือการประกอบด้วยปัญญาแล้วก็มี2อย่างคือจิตที่ประกอบด้วยปัญญาเรียกว่าญาณสัมปยุตและจิตที่ไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาเรียกว่าญาณวิปยุต ญาณสัมปยุตญาณสัมปยุตหมายถึงประกอบด้วยปัญญาคือมีความเห็นถูกต้องตามสภาวะความจริงปัญญาที่กล่าวนี้มุ่งหมายเอาปัญญาที่ประกอบกับกามาวจรกุศลจิตเท่านั้นคือกัมมสกตาปัญญาและวิปัสสนาปัญญากัมมสกตาปัญญาหมายถึงปัญญาที่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีสิทธิ์ในการกระทำของตนทั้งที่เป็นไปในฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีด้วยกันทั้งนั้นทรัพย์สินเงินทองบิดามารดาสามีภรรยาและบุตรธิดาทั้งหลายมิใช่เป็นสิทธิ์ของสัตว์เหล่านั้นโดยแท้เพราะไม่อาจติดตามสัตว์ทั้งหลายไปในภพอื่นได้และแม้ในภพนี้ก็ยังมีสิทธิ์อันไม่แน่นอนอีกด้วยซ้ำเพราะอาจมีภัยวิบัติให้ต้องเสียหายต้องล้มตายต้องพลัดพรากจากกันหรือถูกแย่งชิงเอาไปได้ กัมมสกัง เยสันติ กัมมสกา แปลว่ากรรมเป็นสิทธิ์ กรรมเป็นกรรมสิทธิ์ของตนมีแก่สัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงชื่อว่ากัมมสกะ กัมมสกานังภาโวกัมมสกตา แปลว่าความเป็นอยู่แห่งสัตว์ทั้งหลายที่มีกรรมเป็นกรรมสิทธิ์ของตนชื่อว่ากัมมสกตา กัมมสกตายานัง กัมมสกตายานัง แปลความว่าความรู้เหตุผลในความเป็นอยู่แห่งสัตว์ชื่อว่ากัมมสกตาปัญญา ฉะนั้นความรู้เหตุผลในความเป็นอยู่ของสัตว์ที่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีสิทธิ์ในการกระทำของตน หรือรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ความรู้นั้นชื่อว่ากัมมสกตาปัญญา และปัญญาย่อมเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน3ประการ การเกิดขึ้นของปัญญา3ประการ 1. สุตตมยปัญญา ปัญญาใดที่เกิดขึ้นด้วยการศึกษาเล่าเรียนหรือได้ยินได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องปัญญานั้นเรียกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญานี้แก้ความเข้าใจผิดที่เคยได้ยินได้ฟังมา หรือให้เข้าใจในสิ่งที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน 2. จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาในความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลาย โดยความมีโรคไม่มีโรค โดยความโง่ความฉลาดสุขหรือทุกข์ อายุยืนหรือสั้น ยากจนหรือมั่งมีเหล่านี้เป็นต้นหรือปัญญาใดที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนำมานึกคิด หรืออนุมานโดยเทียบเคียงตามวัตถุเหล่านั้นว่าไม่เที่ยงเป็นต้น โดยอาศัยกาลทั้งสามอดีต ปัจจุบัน อนาคต ปัญญานี้เรียกว่าจินตามยปัญญา 3. ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาได้แก่วิปัสสนาภาวนา ปัญญาใดเข้าไปรู้ความจริงของนามรูปว่าไม่เที่ยงเป็นต้น ปัญญานั้นเรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาตามที่ได้แสดงมาแล้วจึงแบ่งได้เป็นสองอย่างคือ ปัญญาที่เป็นเหตุได้แก่ปัญญาทั้งสามดังกล่าวนั้น และปัญญาที่เป็นผลได้แก่กัมมสกตาปัญญาหรือวิปัสสนาปัญญา แม้ว่าชนทั้งหลายยังไม่อาจละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนได้ก็ตาม แต่เมื่อมีความเห็นถูกตรงอยู่ในอารมณ์10ประการที่เรียกว่าทัสวัตถุกะสัมมาทิฏฐิดังจะกล่าวต่อไปนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นกัมมสกตาปัญญา แต่วิปัสสนาปัญญานั้นต้องรู้รูปนามไม่เที่ยงเป็นต้นย่อมละสักกายทิฏฐิ ทัสวัตถุกะสัมมาทิฏฐิ10ประการ 1. อัตถิทินัง เห็นว่าการทำบุญให้ทานได้รับผลดีมีประโยชน์ 2. อัตถิยิฏฐัง เห็นว่าการบูชาได้รับผลดีมีประโยชน์ 3. อัตถิหุตัง เห็นว่าการเชื้อเชิญปฏิสันถานได้รับผลดีมีประโยชน์ 4. อัตถิสุกตาทุกกตานังกัมมานังผาลังวิปากโก เห็นว่าการทำดีและทำชั่ว มีการได้รับผลทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. อัตถิอายังโลโก เห็นว่าภพนี้มีอยู่ คือผู้ที่จะมาเกิดในภพนี้มีอยู่ 6. อัตถิปโรโลโก เห็นว่าภพหน้ามีอยู่ คือผู้ที่จะไปเกิดในภพหน้าในอนาคตมี 7. อัตถิมาตา เห็นว่าการทำดีทำชั่วต่อมารดาย่อมมีผลในภายหน้า 8. อัตถิปิตา เห็นว่าการทำดีทำชั่วต่อบิดาย่อมมีผลในภายหน้า 9. อัตถิสตา โอปปาติกา เห็นว่าสัตว์ที่เติบโตขึ้นทันทีมีอยู่ คือสัตว์นรก เปรต อสุรกาย เทวดา และพรหมนั้นมี 10. อัตถิโลเก สมณพราหมณนาสัมมาปฏิปันนา เห็นว่าสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติชอบประจักษ์แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยตนเองและประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้นั้นมีอยู่ ความเห็นตรงตามหลักของทัสสวัตถุกสัมมาทิฏฐิแล้วทุกประการนั้นชื่อว่ากรรมสกตายานได้เกิดขึ้นแล้ว การบริจาคทาน การรักษาศีล เจริญภาวนาของผู้นั้นมีอานิสงส์สมบูรณ์ เหมือนการเพาะเมล็ดโพให้เจริญเป็นต้นโพใหญ่ ตรงกันข้ามถ้าทานศีลภาวนาของผู้ที่ไม่มีกรรมสกตายานมีอานิสงส์น้อยเหมือนต้นโพที่ให้ผลเกิดเป็นเมล็ดโพเท่านั้น ทัสสวัตถุกสัมมาทิฏฐิอุปมาเหมือนหินฝนที่ใช้ฝนดูเนื้อทองว่าแท้หรือเทียม หรือเหมือนน้ำกรดที่ใช้หยอดดูเนื้อเงินทองนาคว่าแท้หรือไม่ฉันใด ความเห็นชอบประกอบด้วยปัญญาอาศัยทัสสวัตถุกสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องมือตรวจกรรมของสัตว์ก็อุปไมยฉันนั้น วิปัสสนาปัญญาเป็นปัญญาที่รู้ขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 อินทรีย์22 สัจจะ4 และปฏิจจสมุปบาท12 ว่าเป็นสภาวะของรูปธรรมที่เป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตากล่าวคือมีปัญญารู้ว่าบรรดาสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตก็ตาม คงมีแต่รูปกับนามในสองอย่างนี้เท่านั้นและรูปนามนี้ก็เป็นของไม่เที่ยงเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเสมอ ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น ปัญญาใดเข้าไปรู้ความจริงของนามรูปว่าไม่เที่ยงเป็นต้นโดยเข้าไปพิสูจน์แล้วด้วยตนเอง ปัญญานั้นเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ส่วนญาณวิปยุตนั้นแปลว่าไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาทั้งที่เป็นกรรมสกตาปัญญาและวิปัสสนาปัญญาฉะนั้นมหากุศลจิตชนิดที่เป็นญาณวิปยุตนั้นจึงหมายถึงจิตที่มีเจตนามุ่งกระทำความดีแต่มิได้เป็นไปโดยประกอบด้วยปัญญาเช่นการทำบุญให้ทานตามเทศกาลประเพณีเป็นต้นอาศัยศรัทธาเป็นประธาน 3. มหากุศลจิต8ดวงเมื่อว่าโดยประเภทแห่งสังขารคือต้องอาศัยมีการชักชวนและไม่ต้องอาศัยการชักชวนได้แก่อสังขาริกจิต4ดวงและสสังขาริกจิตอีก4ดวงตามในเดียวกันกับโลภมูลจิต8ดวงนั่นเอง แสดงการจำแนกกามาวจรกุศลโดยเหตุกามาวจรกุศลนี้เมื่อจำแนกโดยเหตุแล้วมีสองอย่างคือติเหตุกะกุศลและทวิเหตุกะกุศลติเหตุกะกุศลในการกระทำกุศลต่างๆมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้นจะกระทำด้วยกายวาจาหรือใจก็ตามถ้ากุศลจิตของผู้กำลังกระทำกุศลอยู่นั้นประกอบด้วยกรรมสกตาญาณหรือวิปัสสนาญาณอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกุศลกรรมชนิดนี้ชื่อว่าติเหตุกะกุศลเพราะเป็นกุศลกรรมที่ประกอบด้วยเหตุ3ประการคืออโลภะเหตุอโทสะเหตุและอโมหะเหตุองค์ธรรมได้แก่มหากุศลญาณสัมปยุตจิต 4ทวิเหตุกะกุศลในการกระทำกุศลต่างๆมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้นจะกระทำด้วยกายวาจาหรือใจก็ตามถ้ากุศลจิตของผู้ที่กำลังกระทำกุศลอยู่นั้นมิได้ประกอบด้วยกรรมสกตาญาณหรือวิปัสสนาญาณแต่อย่างใดกุศลกรรมชนิดนี้ชื่อว่าทวิเหตุกะกุศลเพราะเป็นกุศลกรรมที่ประกอบด้วยกุศลเหตุเพียง2ประการคืออโลภะเหตุและอโทสะเหตุเท่านั้นไม่ประกอบด้วยอโมหะเหตุฉะนั้นองค์ธรรมจึงได้แก่มหากุศลญาณวิปยุตจิต4ดวง